สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการต่อ น้ำประปานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้องอฉาก ก๊อกน้ำนะครับ เกลียวใน ข้อต่อตรง สามทาง เทปพันเกลียว กาวนะครับกาวต่อท่อ พี วี ซี ตลับเมตรนะครับ เลื่อยตัดเหล็กแล้วก็ท่อ พี วี ซี แล้วก็จะมีผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดมือนะครับทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับต่อก๊อกน้ำนะครับต่อไปครูจะพาไปชมการต่อก๊อกน้ำตอนที่หนึ่งนะครับจะต้องปิดประตูน้ำก่อนนะครับปิดประตูน้ำเราก็จะ เชื่อมเอาน้ำตรงนี้นะครับจากจุดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินน้ำไปตรงนู้นนะครับตรงมุมสุดสังกะสีแล้วเราก็ทำการวัดระยะจากจุดที่เราจะต้องการน้ำว่ามันกี่เมตรทำการวัดจากจุดที่เราจะตัดเอาน้ำนะครับไปยังจุดที่เราจะ เพิ่มก๊อกนี้ก็ได้ระยะที่สี่เมตรสามสิบเซนนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับใบเลื่อย สามทางนะครับแล้วก็ท่อ พี วี ซี แล้วก็กาว ครับเทคนิคนะครับในการจับใบเลื่อยนะครับให้ฟันเลื่อยนะครับไม่ฟันเลื่อยมันชี้ไปข้างหน้านะครับอย่าให้หันหาเข้าตัวเองนั่นคือการใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กที่ถูกต้องนะครับก็เริ่มการตัดเลยนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับก็ ตัดออกประมาณหนึ่งเซนนะครับตัดออกเพื่อให้มีช่องว่างจะได้ต่อ เข้ากับสามทางได้ง่ายต่อไปก็เอาผ้านะครับเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เราจะต่อนะครับสามทางนะครับอันนี้น้ำจะเป็นเข้าเข้าไปข้างในบ้าน อันนี้จะเป็น ทางมาของน้ำนะครับอันนี้จะเป็น ที่เราจะไปต่อน้ำนะครับคือเส้นนี้จะไปด้านนี้นะครับจะต่อเข้ากับท่อ ทากาวนะครับทากาว
ทากาวด้านนอก ทาเยอะๆ
เอาสามทางที่เราเตรียมมานะครับ
เตรียมสามทาง
เรียบร้อยนะครับจะต่อด้านนี้นะครับต่อด้านนี้เพื่อ ต่อด้านนี้เพื่อจะจะไปต่อก๊อกน้ำด้านโน้นนะครับ ทากาวนะ
ให้รอบ
อ้าวเอาใส่แล้วหมุนนิดนึง โอเคเรียบร้อยจากเมื่อกี้นะครับจะทำการวัดคือมันได้สี่เมตร กว่านะครับมันมาถึงตรงนี้ เราก็จะทำการต่อเพื่อให้มาถึงจุดที่เราต้องการที่จะต่อก๊อกน้ำ สำหรับในการต่อท่อนะครับก็มีต่อตรงนะครับต่อตรงทากาว แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อืม ก็ทากาวให้รอบ อันนี้เราทากาวแล้วนะครับแล้วก็ เอาใส่เข้าไปเลย นะครับก็จะได้ ได้แล้ว ตัดท่อ ก๊อกน้ำขึ้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วใส่ข้องอฉากนะครับทากาวก่อน จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการวัดนะครับ วัดหาระยะเพื่อจะตัดท่อครับ ต้องการที่ความสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ วัดท่อครับ ท่อ ร้อยเซนหรือว่าหนึ่งเมตร ตรงนี้ ก็ทำการตัด มาร์กไว้แล้วนะครับ ทากาวครับ สวมลงไป ให้แน่น หมุน โอเค ไปแล้วก็จะมาต่อก๊อกกันนะครับ อุปกรณ์จะประกอบไปด้วยเทปพันเกลียวนะครับ ก๊อกนะครับ ทำการพันเกลียวก๊อกก่อนนะครับ หลังจากเราพันเกลียวนะครับ ก๊อกน้ำแล้วก็จะใช้ร่วมกับข้อต่อต่อตรงเกลียวในนะครับครับ หมุนตาม เข็มนาฬิกานะครับ
ให้แน่น
ข้อต่อ พี วี ซี นะครับที่เราตัดไว้นะครับ ก็ทากาว อ่ะได้แล้วก็ สุกเข้าไปนะครับ
เข้าไปก็จะได้ลักษณะแบบนี้
มาประกอบเข้ากับข้องอนะครับ ข้องอฉากตัวนี้นะครับทากาว ครับ ได้แล้วนะครับ เอา ด้านนี้นะครับ ใส่กับด้านนี้นะครับ ก็ทากาวก่อนครับ สุดท้ายนะครับ ก็ สอดลงไปครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ ในการต่อก๊อกน้ำครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาลองดูว่าน้ำมันจะไหลไหมนะครับโอเค น้ำไหลแล้วนะครับ อ้าวต่อไปเราก็จะเข้าสู่กิจกรรมที่หนึ่งเด็กๆไปลองต่อน้ำกันเลยครับผม